ดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag ก็ไม่เคยไทยเกี่ยวกับเกม Zona Shadow of Lemansk เช่นเคยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อจาก อี พี ที่แล้วกันดีกว่านะครับ อี พี ที่แล้วเราก็ได้มุดท่อมา ต้องมาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันดีกว่านะครับ โอเค เฮ้ยมี มีคนโอ้ยเป็นคนนะครับ นี่ลักษณะเป็นคนชัดเลย มองไม่เห็นเว้ยเปิดไฟดิ มันผมมองเห็นปะเนี่ย ยิงไข่แตก ไข่แตกไปครับเมื่อกี้ ขอพิงไฟกันแล้วกันแล้วเข้าไปใหม่ มันโดน damage ได้ปะเนี่ย โอเคมันเข้าไปไม่ได้นะครับ โอเคขอพิงไฟแป๊บนึงก่อนครับท่านผู้ชม อืมมันน่าจะหนาว โอเค ยิง ไข่แตกไปครั้งอีกคนหนึ่งแล้ว อืม รังสีแม่งอยู่ก็ได้เนี่ย ไม่เข้มข้นหรอกแต่ก็ มีรังสีฮะ โอเค โดของ โอ้วิทยุรัสเซีย วิทยุรัสเซียนี่แม่ง โอ้โหสมบูรณ์ตำรวจท่านผู้ชม ผมเป็นปืนก่อนดีกว่านะครับ อ๋อ ปืนนี่ด้วย เอ็ม พี ไฟ เนี่ย กล่องแล้วกล่องกระสุนเหรอ เอส วี ดี เว้ย มีกระสุนเสร็จมีปืนสนะ เอส วี ดี เกมมันก็ต่อเลยดีกว่า โอเค อืม ทางไหนต่อดีวะ ข้างหน้าเราแน่ๆนะ จะมีคน มีคนเหรอ ยิงทิ้งครับตอนนี้รอเลย โอเค ปั๊มใหญ่ๆเลยมั้ย ปั๊มใหญ่ๆเลยก็ได้มันจะได้ ปลอดภัยไว้ก่อน เน้นปลอดภัยนะครับไม่เน้น ไม่เน้นเก็บเน้นปลอดภัยอยู่ก่อน แค่พิงไฟ ถ้าออกอยู่ตรงไหนวะ อืม โอเคข้างหน้าเรานะครับตรงนี้เป็นทางออก โอเคผิงไฟแบบ อาจจะนานหน่อยนะครับ รอสักครู่ โอเคไป พร้อมแล้ว โอเคทางไหนวะ ทางเนี้ยข้างหน้าเรา มันคือทางไป เราต้องหาทางออกเป็นให้ได้นะครับ โอเคเจอทางออก มันเป็นคือมีรังสีโดดเด่น ภารกิจของเราคือ อ๋อต้องหาทางออกอยู่ดีนะครับภารกิจเราอยู่เป็นภารกิจเดิมอยู่ ไม่แน่ใจว่าเราเดินวนจากภาพแรกมันเปล่า มาถึงมาถึงเดินเจอมันจะภาพแรก อะไร ตายไปดิ โอ้โหรังสีแม่ง เรื่องระดับ ที่ดูว่ามีรังสี คือทางนี้ไปไม่ได้นะครับตอนนี้ โอเคเราก็ต้องวิ่งย้อนกลับไปที่เดิม โอเค ทางนี้จะเป็นทางไปนะครับ โอเค ทางปิดเฉย นี่คืออาคารอะไรวะเนะ เป็นหนึ่งกระแทงน้ำนะครับ โอ้ทางนี้ตึกนี้ไม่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 มีทางเข้าเฉย โอเคย้อนกลับเป็น กลับไปพิงไฟก่อนงงกับทาง เดินรู้อย่างเดียวคือเราต้องไปทางนี้นะครับ อืม ผิงไฟ โอเคไป อืม โอ้โหเป็นหนึ่งแรงสังสีตรงนี้แรงมาก ไม่เก็ตหนังสือมันอย่างแรง ซึ่งน่าจะเป็นทางนี้ครับ ผมมองผมมองเห็นศัตรูตรงนี้ มันยืนอยู่หลังพงหญ้า โอ้สวยชิบหาย เฮ้ยเอายิงไม่โดนเลยเฮ้ยยิงไม่โดนเลย งงเว้ยเฮ้ยนึง ติดพงหญ้านะครับ โอ้โหมันเดินอย่างคนบนดวงจันทร์ ไม่เข้าใจว่าหิมะมันหนา บางทีแม่งเดินกับดวงจันทร์ รถไฟขึ้นได้ปะเนี่ย หาของซะหน่อย โดดโดดได้เปล่า น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับดูจากทรงแล้ว มืดชิบหาย โอเคไปกันต่อเลย อืม มีกล่อง เฮ้ยปืนใหม่ เฮ้ยนี่มันปืนเวกเตอร์นี่หว่า อืม เคยเล่น พับจี มาก่อน โอเคปืนใหม่ด้วย นี่ เอ็ก เอ็ม แปด เอ้ยอะไร นี่เป็นเหมือนขยะ ออกมาเอาแค่นี้ ปืนอีก เอส วี ดี มีไหม เห็นมันให้กระสุนมาอยู่ โอ้ไม่มีให้ ไม่ใช่เวกเตอร์กับ เอ็ม แปด นี่เนาะ ก็ถือว่าดี แล้วอันนี้มันจะเป็นพาเราไปไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวแบบ โอเคผมขอหาทางก่อนนะครับ โอเคผมจะตัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้ผมก็จะเจอ ทางไปต่อนะครับจากที่ผมวนเวียน อยู่นานเชียวเอ้ย มัวแต่พูดไม่ดูทาง <laughs> มัวแต่พูดไม่ได้ดูทางเลยผมเนี่ย แย่นะครับอย่างนี้ แย่มากเลย เนี่ยมัวมัวแต่พูดไม่ดูทาง โอ้โหนู่นเป็นทางไป เอ้ยเปล่าหรอกเห็นผมเห็นมีศัตรูอยู่ไง มันก็นึกว่าเป็นทางไป สุดทางไปมัน ตรงนี้นี่ จริงเปล่า ดับไฟแบบมองไม่เห็น ถึงแม้จะไม่เจอแต่ผมก็น่าจะใกล้มาก ใกล้จะชิบหายนะไม่ใช่ใกล้จะทางออก โอเคปิดไฟไปก่อน รู้สึกทางมันมืดมาก ทางมันมันเปิดไฟมันสว่างเกิน ต้องปิดไฟบ้าง แถวเนี้ยใช่ผม มันต้องอยู่แถวๆนี้ โอ้ยยังเจอเจอดูแล้ว เจอดูแล้วเราต้องมุด เข้ารู มุดเข้ารู ติดติดติดอะไร โอ้โหหญ้าบัง บางทีเปิดกราฟิกสูงมากไปก็ไม่ดีนะครับคุณผู้ชม เพราะแม่งบัง โอเค รู้สึกว่าผมพามาทางนี้แล้วเลยวะ ไม่น่าใช่วะ นี่มันทางใหม่ เยี่ยมยุทธอะไรป่านนี้ เยี่ยมยุทธอะไรป่านนี้ ตายไปเลยเดี๋ยวใครยิง อะไร เป็นสมมติ โอเคเจออุโมงค์ด้วย แต่ก่อนอื่นจัดการไอ้พวกเวรนี่ก่อน โอ้โหมึง ตบดำรุกเม็ดเลยนะ มันเป็น The Matrix หรือวะ โอเคส่วนนี้มึงหมดกดไว ปืนพกมั่งก็ดี ถ้ามันมีของให้เก็บเลย เดี๋ยวโหของไม่มีเลย ไอ้พวกมันสายแห้งวะอย่างนี้ มันสายแห้งชัด มึงอยู่กันยังไงเลยตรงนี้ ไปมุดอุโมงค์กันต่อ โอเคมุดอุโมงค์ครับตัวนี้
Наконец-то я добрался до
สุดท้ายฉันก็เข้ามาในเอาโพสต์ได้
Были бойцы удара рядом со входом
อะไรคือคลิกนั่นเห รอ
наш опорный пункт.
ดูบายเดอะเอนทัส
Все это мне кажется.
ค่ายทางออก ของเรามี
Что отсюда до Метрополиса
พวกแข็งแกร่งเลย
уже рукой подать.
นั่นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ
Найти Филина и
เพราะว่าเมโทรโพลิสมันไม่ไกลจากที่สักเท่าไหร่
бойцах удара поверхности.
ฉันคิดว่าต้องหันโอและบอกเขาเกี่ยวกับ Kick Fighter on the surface บนพื้นดิน โอเค มุดใต้ดินนะครับ หลังจากที่เรา มุดท่อมาตั้งนานเราก็เจอใต้ดินสักที หึ เอาหน้ากากเอาเรียงเพราะรู้สึกว่าอึดอัดจะหาย โอ้โหแต่ประเด็นคือไฟต้องเปิด โอ้โห นี่มัน ยีอะไรนะอ๋อ เป็นเกษตรนั่นเฉยผมว่าพวก สัตว์ประหลาด สำรวจในเอาโพส มีผีไว้นะ ประตูเปิดไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห ชิเคเกมผี นี่เกมผี ผมไม่กล้าไปต่อเลยทีนี้ โอ้โหเปิดกราฟิกสูงไม่ค่อยดีเลย ยังกระเจอยังยังไม่อยากจะเล่นเกมผี โอ้โห อืม มี กุญแจ ปิดไฟที่มองเห็น ขอเปิดไม่ได้ เราก็ต้องเราก็ต้องหากุญแจมาก่อนนะครับ แต่หนึ่งมองไม่เห็น เออมองไม่เห็นอะไรเลย นี่สิ่งสิ่งที่คือดูเอาโพสที่เราตามหามาก่อน ตัวแล้วก็พี่ พี่เป็นใครผมไม่รู้ผมไม่สน แป๊บนึง หาของก่อนแล้วกัน ต้องหาของหาเลือดไว้ก่อน เพราะแม่งหายาก คือ ไม่มีอะไร แม่งเอ้ยหันหลังมากลัวแม่งทำสแกร์ใส่ชิบหาย ตัวแม่งล็อก โอ้โห อุโมงค์แม่งยาวเหยียด คือ จะมีบาเรกันอยู่ไหมนะ โอ้โห โอเคไม่เจออะไร มึงน่าจะมีอะไรควรหรอก็ดีนะกูกูสาเพิ่งมึงมาตั้งไกล โอเค เมื่อกี้ติดติดร้านครับเมื่อกี้ ต้องกระโดดอ๋อมีที่ที่มีที่ต้องสองจุด มีที่เราต้องไปสองจุดนะครับ คือจุดนู้นกับจุดนู้น โอเค โดด เมื่อกี้มันเสียงแล้วผมอยากรู้จริงๆกูแม่งจะเป็น สิ่ง ที่แบบว่าไง ไม่น่าไปโดนสักเท่าไหร่ โอเคมีเครื่อง เอฟ โฟร์ ด้วยนี่หว่า ตัวว่าเกิดเสียง เสียงกับแมงมุม ไม่เป็นไรคือผมเป็นเสียงได้มันคือเสียงของแมงมุม ไม่เอ้ยเราจะเจอกันอีกแล้วนะ หนีจาก Resident Evil ไม่ได้ก็ต้องมาเจอกับพวกนี้อีก โอ้แม่งชีวิต แต่ประเด็นคือแม่ง ไปยาก โอเคเดี๋ยวผมไปทางนี้ก็แล้วกัน ทางนี้ไปเลยก็ได้ เห็นวะ อยู่ไหนออกมาเลย คนไม่ยิ่งกลัวอยู่ ไม่เจี๊ยบมันอยู่ตรงนั้นเอาหาย ชิบหาย มันหาก็จะว่าจะดีหรอก น่ากลัวว่ะ ผมไปทางนึงก็แล้วกัน เฮ้ยแม่ง มันหายตัวได้วะเฮ้ย ปืนพกแถวผมแทบไม่ได้ใช้เลยจริงๆนะ แค่มีกองไฟเว้ย มีกองไฟแสดงว่าต้องมีคน โอเค ผิงไฟไหม จะผิงทำไมเราเฮ้ย โอเค วิ่งไปข้างหน้า คงเจอกับบางอย่าง รังสีมาผมใส่มั่งเลย กลัวรังสีจริงๆ โอเค อยู่ในสีเขียว ปลอดภัย หาสวิตช์ในการ เปิดเจ้านี่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอีกที่นึงที่เราต้องไป ที่มันโผล่ขึ้นมาใน มินิแมป ไม่ ที่มันขึ้นในเรดาร์เรานะครับ เราต้องหาทางเปิดประตูนี่ให้ได้สักคน สมแล้วกับภารกิจ Explore the Outpost โอเค ทำไมต้องมีไฟ มีไฟแสดงว่าต้องมีคน สินะ อาจจะเป็นพวกข้างนอกนั่นก็ได้นี่จริงป่ะ โอเค ให้มันหายใจหน่อยเถอะ ติดรางแล้ว เอาเอา ติดราง โอเค อีกทางนึงต้องไป ตรงนู้นเนี่ย เซ็ง ประตูมันเปิดไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ร้อนกับบรรยากาศอย่างนี้มากเลย แม่งยังเกมผี เปลี่ยนจากเกมแนวเดินหน้ายิงกลายเป็นเกมผีเฉยเลยเกมนี้ อืม มันประตูนี่หว่า เอ้าโห แม่ง โอเค กระโดด กระโดดหรือเปล่า ขาสั้นอีก โอเค แป๊บหนึ่ง รู้สึกแบบคุ้นๆว่ากับที่น่ะ ทางไหนวะ รู้สึกคุ้นกับที่นี้มากเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับที่เมืองเมโทรโพลิสของเราเลย โดด โดดชึบ ไป ไม่เจอเลย เจอดิ โอเค ได้แล้ว ไปกันต่อเลย อืม วนเวียนตรงนี้ คือผมต้องไปข้างหน้าสินะ เนี่ยประตูมันเปิดไม่ได้นะ อ๋อนี่เจอแล้วสวิตช์ ได้ยังวะ โอเค เดี๋ยวนะ มันมีอะไร briefing มันบอกว่าอะไรวะ Something terrible happened there มีสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นที่นี่ ฉันต้องสำรวจที่นี่ ฉันต้องหาผู้รอดชีวิต I meant to be survivor ต้องหาผู้รอดชีวิตไว้ โอเค มีสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นที่นี่ ไม่คิดเลยมันคืออะไร ฮะ ไปกันดีกว่านะครับ ทางไม่อย่างไกล โอเค ประตูเปิด เยี่ยม ออกไปกันเลย เดินเดิน เดิน เดิน สมอไซเลนแม่ง โห ทางอย่างไกล เชี่ยเดี๋ยวนะ โอ้ สายไฟ เราไปตามทางกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ อย่าเพิ่งหันเหเลย โห ทั้งสีป่ะ ไม่จะว่าแรงหรือเปล่าหรอก ใส่ไปก่อนเถอะ แรงไม่แรงใส่ไปก่อน โอเค พักหายใจหน่อย แรงไม่แรงใส่ไปก่อน โอเค ทำไมทางมันยาวจังเลย ทางไม่อย่างยาวประเด็น อืม เจอประตูอีกแล้ว แต่ทางความมันมีชีวิตเว้ย ผมเปิดนี่ก็เลยเลยผมเปิดนี่ก็เลยแล้วกัน The switch is broken. I need to the find the way. โอ้โหวิ่งมาตั้งไกล โง่ ปุ่มพัง อืมโอเคเราไปลงมาตรงนี้แล้วนะครับ เราต้องไปที่อื่นเลยกัน เอาเป็นว่าผมตัดไปตรงนั้นดีกว่านะครับ โอเคนะครับชมตัวนี้ผมก็ตัด มาตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น ทางไปทางสองของเรานะครับ โอเคอันนี้สวิตช์ไม่พังไว้ โอเคไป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  โอ้เฮ้ยติด โอเค Now there some evil ตัวนี้มีเหมือนปีศาจ
Еще недавно я нес службу со своим боевым товарищем.
บางตัวอยู่ที่นี่ ที่ไหนสักแห่ง I used to serve with my people
Это была неплохая резня.
จริง Something mysterious บางสิ่งที่เป็นสิ่งลับ ที่เกิดขึ้นณ outpost มันดูเหมือนเป็น What trace what hair but I did find แต่ไม่สามารถแต่ไม่สามารถหาเลือดได้ หรือศพ นี่มันแปลกมาก Beasts aren't capable to do it พวกสัตว์มันไม่น่าจะทำทำนี้ได้ อ้าว ปริศนาเฉย อ๋อ ประเด็นคือ ถ้าผมแปลจากความจับความแต่เมื่อกี้คือ มันไม่มีเลือด มีคราบเลือดหรือว่าคราบหรือว่าศพอะไรทิ้งไว้เลย แต่ทุกคนหายไปหมด เอาเป็นว่าผมจบไปแต่เพียง เท่านี้กันดีกว่านะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับกับ Zona Shadow of Lemansk นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ